เกิดลาภผลท่านได้กรุณามาเป็นประธานร่วมนะคะในการปล่อยแถวซึ่งมีทั้ง ส่วนที่ ของกรมศุลกากรนะคะสำนักงานศุลกากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิส่วนสายการบินที่เกี่ยวข้องนะคะตำรวจท่องเที่ยวทุกหน่วยเลยค่ะเพื่อแสดงถึงศักยภาพและการเตรียมการของความพร้อมในการรองรับซึ่งหลายท่านก็อยากจะทราบว่าในช่วงที่มีวิกฤตการเมืองเนี่ยนะคะในส่วนของท่าอากาศยานเราก็ยังดำเนินการในธุรกิจที่เป็นปกตินะคะเพราะทุกหน่วยก็มีการเตรียมมาตรการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยอดผู้โดยสารที่จะขึ้นมาในช่วง 10 วันจากวันนี้คือวันที่ 9 เนี่ยจนถึงวันที่ 18 เนี่ยตอนนี้มีรายงานเข้ามาแล้วนะคะว่าจะมีเที่ยวบินพิเศษซึ่งเป็น extra flight นะคะแล้วก็ charter ต่างๆเนี่ยเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศ220 200ขอโทษค่ะ240 กว่าเที่ยวบินนะคะแล้วก็เป็นเที่ยวบินภายในประเทศประมาณ 20 เที่ยวบิน ซึ่งท่านนี้แสดงถึงว่าตัวเลขก็จะมีตัวเลขนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาผู้ใช้บริการจะขึ้นมาก็ 10 วันนี้ได้รับตัวเลขคร่าวๆเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 40,000 คนเศษนะคะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า ในช่วงเทศกาลนี้ก็จะมีผู้ใช้บริการผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็คืออย่างที่เรียนนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจถึงการเตรียมพร้อมในการปฏิบัติงานต่างๆรวมทั้งให้สร้างความมั่นใจด้วยว่า ในเทศกาลต่างๆไม่ว่าวิกฤตการเมืองจะเป็นยังไงเราทุกหน่วยสามารถจะปฏิบัติหน้าที่บนความพร้อมที่เรามีการมาตรการเตรียมไว้อย่างพร้อมเพรียงนะคะ
ยอดผู้โดยสารตลอด 10 วันที่เราประเมินไว้ที่1.4 ล้านค่ะ อันนี้คือเราประเมินจากการเมืองด้วยแล้วใช่ไหมคะ
คือ อย่างนี้ค่ะ 1.4 ล้านนี่ประเมินจากที่ปกติผู้โดยสารที่ใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะก็เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งประมาณ 140,000 คนเศษๆนะคะแล้วก็มี ตัวเลขตกลงไปนิดหน่อยช่วงที่มีภาวะวิกฤตทางการเมืองนะคะแต่ว่าช่วง10วันนี้ก็จะมีตัวเลขเพิ่มเข้ามาเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ1,400,000 คนเศษ10 วัน 10 วันค่ะต่อวันนี้สุวรรณภูมิจะมีผู้ใช้บริการเฉลี่ยแล้วประมาณ 140,000 คนเศษนะคะแต่ก็มียอดตกลงไปนิดหน่อยช่วงที่มีวิกฤตนะคะแต่หลังจากที่ทางรัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉินไปแล้วก็ตัวเลขก็เริ่มกลับมาแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีก็เริ่มกลับมาหลังจากที่ยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วนะคะค่ะ
แล้วในส่วนของมาตรการรักษาความปลอดภัยไม่ให้เกิดขึ้นเหมือนที่หาดใหญ่อะค่ะมีมาตรการยังไงบ้างคะ
ที่จริงต้องเรียนว่ามาตรการพวกนี้มันเป็นมาตรการที่ระบบท่าอากาศยานสากลทั้งหมดเนี่ยนะคะจะต้องดำเนินการตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยอยู่แล้วอย่างหาดใหญ่อาจจะเป็นกรณีที่ เท่าที่ทราบว่าเป็นผู้ที่ไม่ค่อยปกตินะคะแต่ว่าเขาก็ผ่านการตรวจค้นในเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยเขาผ่านถูกต้องคือเขาผ่านเข้าไปเพียงแต่ว่าการที่ตรวจบัตรโดยสารอะไรนี้ก็ทีนี้ทางบริษัทของทางท่าอากาศยานเองบริษัทท่าอากาศยานไทยก็ได้มีการเรียกกลับไปตรวจสอบแผนแล้วก็มาตรการการปฏิบัติเพื่อสร้างความมั่นใจอะค่ะนั้นยืนยันว่าทุกคนการทำงานระบบท่าอากาศยานเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันต้องปฏิบัติตามกติกาสากลที่เราจะต้องปฏิบัติการตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะค่ะ
การขึ้น
ภาวะการเมืองแบบนี้นะคะแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเราอยู่ในระดับ3อยู่แล้วค่ะนะคะค่ะ อย่างหาดใหญ่ก็3กว่าอยู่แล้วด้วยอะค่ะนะคะเพราะอยู่ในพื้นที่ค่ะค่ะ
การท่องเที่ยวบินของไฟพิเศษอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาจะยัง handle เหมือนเดิมหรือเพิ่มมากขึ้นเราจะมีการ delay
คงไม่